สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาชี้แนะหรือบอกวิธีการนะครับ แนวทางในการสอบวันนี้นะครับ วันนี้เราก็พบกันเวลาที่นัดหมายนะครับ ครับ เริ่มเลยนะครับ นักเรียนครับวันนี้ นะครับ เรามีข้อสอบอยู่ที่2ฉบับนะครับ ฉบับแรกเนี่ยเป็นข้อสอบแบบกาถูกผิด นะฮะ มีทั้งหมด 25 ข้อนะครับ เมื่อนักเรียนอ่านตรงไหน ที่คิดว่าถูกก็กาถูก ถ้าหนูคิดว่าผิดก็กาผิดนะครับ เรามีแบบให้นะครับนักเรียนครับ วิธีการคือ 1 ให้นักเรียน นะเรียนดีดูตัวอย่างนะลูกนะครับ หนูเอาสมุดขึ้นมานะครับ 1 สมุดวิชาสังคมนะครับเอามา แล้วก็เขียนชื่อแบบคุณครูเนี่ยชื่อสกุลอะไรหมดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็เขียน เตรียมไว้เลยครับ ข้อ 1 ถึงข้อ 25 อันนี้คือชุดแรกนะครับ 1 ถึง 25 นะครับ ชุดแรกหนูก็เตรียมมานะเขียนไว้เลย นะครับ เช่นเขาถามสมมุติเขาถามว่าข้อ 1 เนี่ย สมมุตินะ อันนี้ครูสมมุตินะ หนูเขียนข้อ 1 สมมุติตอบ ในโจทย์ถามว่า หมามีทั้งหมด 3 ขา หนูคิดว่าผิดหรือถูก ถ้าหนูบอกผิด หนูก็กาผิดลงไปนะครับ ดูนะครับ ดูอันนี้นะฮะ ก็แล้วแต่หนูว่าจะอ่านยังไง อันนี้มีทั้งหมด 25 ข้อนะครับ ใช้เวลาในการสอบ 25 นาทีนะครับ นักเรียน นะครับ เข้าใจไหมครับ นะส่วน ถ้าหนูจะมีความสามารถในการที่จะพิมพ์ใส่ในข้อสอบที่คุณครูส่งให้เลยได้ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าหนูไม่มีความสามารถที่จะทำแบบนั้นนะครับ หนูก็ต้องเขียนแบบคุณครูที่ทำตัวอย่างให้ดู บางคนเขา โหลด และโหลดแล้วก็พิมพ์สามารถพิมพ์ใส่คำตอบในข้อสอบนั้นเลย นะครับ บางคนทำได้ แต่ถ้าบางคนทำไม่ได้ เราก็ใช้แบบนี้ นะครับ ทำแบบครูเสร็จแล้วก็ส่งข้อสอบเนี่ย เข้ามา ในเรียก ในส่วนตัวหนูนะฮะในส่วนไม่ส่งกลุ่มนะฮะส่งในส่วนตัว โดย กติกาคือห้ามเลยกำหนดเวลาที่คุณครูบอก นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะแจ้งว่า ห้องไหนใช้เวลาในการสอบเท่าไหร่ในแต่ละข้อสอบแต่ละชุด นะครับนั้นหนูก็ต้องเตรียมนะฮะเตรียมตรงนี้นะครับ เวลาเป๊ะนะฮะโดยยึดเวลาจาก ในโทรศัพท์นะฮะครูจะเริ่มสอบเวลาเท่าไหร่ หมดเวลาเท่าไหร่นั้นหนูส่งมาถ้าเวลาไม่ทันก็ถือว่าหนูต้องสอบซ่อม สอบซ่อมนะครับ นะครับให้ใจความเข้าใจให้ตรงกันนะครับ ต่อไปดูชุดที่2นะครับชุดที่2ชุดที่2นี้เป็นข้อสอบแบบอัตนัยลูกนะครับเป็นข้อสอบแบบอัตนัยนะครับ เป็นข้อสอบแบบอัตนัยเนี่ยครูทำตัวอย่างให้ดูแล้ว เหมือนกันครับข้อสอบอัตนัยมีทั้งหมด16ข้อนักเรียนนะครับ16ข้อ นะครับ ฉะนั้นถ้าบางคนโหลดไม่เป็นโดดแล้วพิมพ์ลงไปก็ได้คำถามไม่เป็นหนูก็ทำแบบนี้นะครับทำแบบคุณครูทำให้ดูนะครับ บางคนทำไม่เป็นจริงๆก็ไม่เป็นไรครับทำแบบนี้ได้แต่ถ้าคนโหลดและพิมพ์คำตอบลงในกระดาษคำถามได้เลยก็ทำได้เลยครับไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าทำไม่ได้หนูก็ทำแบบครูนะครับ โดยก็ทำแบบนี้นะครับตอนที่2เป็นข้อสอบแบบอัตนัยมีทั้งหมด16ข้อนะครับถามสั้นๆยกตัวอย่างนะครับเช่นข้อ1ก็ถามว่า โจทย์อาจจะถามว่าจังหวัดอ่างทองมีกี่อำเภอหนูก็ตอบไปเลย7อำเภอแค่นั้นเองครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อสอบอัตนัยนี้มีข้อสุดท้ายครับนะฮะข้อสุดท้าย ข้อท้ายข้อที่16เนี่ย5คะแนนลูก นะครับ5คะแนน5คะแนนยังไง เป็นความรู้รอบตัวนะครับเกี่ยวกับข่าวในชีวิตประจำวันที่สำคัญนะลูก ที่ยิงกันตายอันนี้ไม่เอานะครับเอาที่เกี่ยวข้องกับตัวเรา นะที่เราจะต้องรู้ นะครับอันนี้คือวิธีการทำข้อสอบชุดที่1และชุดที่2เวลาเดี๋ยวคุณกำหนดให้ว่าเวลาเท่าไหร่นะครับ ใครยังไม่เข้าใจนะครับใครยังไม่เข้าใจก็ถามเลยนะครับถามซะเลย เดี๋ยวครูลงแชทปุ๊บหนูถามได้เลยนะครับ นี่คือเวลาในการสอบของแต่ละห้องครับซึ่งไม่เหมือนกันนะครับหนูต้องส่งเวลาตามนี้นะฮะถ้าหนูเกินเวลา โดยดูจากการส่งข้อความหนูถ้าเกินเวลาก็ถือว่าหนูต้องสอบซ่อม นะครับวิธีการสอบซ่อมคือหนูต้องลอกนะฮะลงในสมุด ทั้งโจทย์และคำตอบทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เอาตอนนี้ก่อนนะครับเอาแค่ตอนแบบนี้ก่อนนะครับ เข้าใจไหมครับ อันนี้คือเวลาในแต่ละห้องที่ใช้นะครับ แต่คุณครูอนุญาตให้หนูนำเอกสาร มาขึ้นดูได้นะครับมาขึ้นลอกได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook จะเป็นข้อมูลต่างๆที่หนูจดบันทึกไว้หรือดูใน YouTube ครูนะครับ หนูสามารถเอา มาลอกมาตอบได้เลยครับ นะครับเอามาลอกได้ตอบได้เลยนะครับ คงเข้าใจนะครับเข้าใจไหมครับใครไม่เข้าใจก็เดี๋ยวหลังจากครูลงนี้แล้วหนูก็ถามได้เลยนะครับก่อนที่จะถึงเวลาที่คุณครูได้กำหนดสอบในแต่ละห้องนะครับ ถ้าบุคคลไม่ได้เข้าสอบนะฮะก็ นะให้แจ้งเป็นรายบุคคลนะครับเพราะครูมีข้อสอบอีก ให้หนูทำเป็นรายบุคคลโดยเวลากำหนดเหมือนกันครับทุกอย่างเลย บางคนติดภาระจริงๆอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ ป่วยไปเฝ้าพ่อแม่ไปอะไรเนี่ย ก็ให้ ทักแชท ส่วนตัวนะครับแล้วก็จะมีข้อสอบส่งมาให้ทำเป็นรายบุคคล นะครับอ๋ออีกอย่างลืมไป นะข้อสอบนี้นะครับข้อสอบนี้ครูจะส่งให้ในกลุ่มนะฮะ ส่งให้ในกลุ่ม นะครับอย่างเช่น3/1เนี่ยครูก็จะส่ง 3/1นะครับถึงเวลาส่งเข้าปุ๊บ ครูจะส่งก็เวลาตามที่กำหนดฮะ บ่ายโมง 5 นาทีครูส่งปุ๊บหนูก็เริ่มทำเลยชุดที่1นะครับ แล้วก็จะไปหมดเวลา 13:30 ฉะนั้นในช่วงนี้หนูต้องชุดที่1หนูต้องทำให้ทัน นะสำหรับ31นะอันนี้ยกตัวอย่าง31นะฮะหนูต้องทำเวลาที่กำหนด ถ้าหนูส่ง 13.33 เขาหมด30เนี่ยหนูบอก31เนี่ยหนูคือหนูไม่ทันแล้วครับอันนี้หนูต้องสอบซ่อม นะครับนั้นเวลาสำคัญนะครับหนูต้องทำตามเวลาที่กำหนดทั้งหมดนะครับ ส่วนคนที่ไม่สอบอย่างที่บอก แจ้งแชทไลน์บุคคลมาแต่เวลาส่งนี้ให้ส่งเข้าเป็นไม่ใช่ส่งเข้ากลุ่มนะฮะส่งเข้าเป็นบุคคล นะครับของใครของมันก็ส่งมาเป็นรายบุคคลไปใน inbox เรียกใน inbox ป่ะนะกูเรียกไม่ถูก นะครับ อ่ะก็นะครับนักเรียนคงเข้าใจนะครับเข้าใจ นี่ก็ ให้เตรียมนะครับเตรียมอุปกรณ์เลยนะครับเตรียมเขียนไม่เลยถ้าบางคนพิมพ์ไม่ได้เตรียมเขียนไม่เลยนะครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวถึงเวลาเราพบกันนะครับ ครับวันนี้ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ให้ได้เต็มทุกคนนะครับเอาเอกสารมาดูได้เลยนะครับเอกสารที่คุณครูสอนนะครับที่หนูจดไว้ดูได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ